ณ ดินแดนแห่งวรรณคดีไทย เรื่องราวมากมายได้ถูกถ่ายทอดผ่านกาลเวลา เมื่อหญิงสาวผู้กล้าเลือกคนด้วยหัวใจ จุดเริ่มต้นของเรื่องราวแห่งวรรณคดีไทยทั้งเจ็ดก็เริ่มขึ้น
เสด็จพี่ ลูกสาวเราก็โตเป็นสาวกันหมดแล้ว ถึงเวลาหาคู่แต่งงานกันสักที เราจะได้มีเขยไปครองบ้านครองเมือง
ฮึมก็ดีนะ เสด็จน้อง ลูกของเราก็โตเป็นสาวสวยเหมือนแม่มันแล้ว ถ้าได้ออกเรือนบ้างก็คงจะดีนะ
เมื่อข่าวแพร่ไปอย่างทั่วหลาย บรรดาโอรสแต่ละเมืองก็รีบเข้าเมืองมาเพื่อร่วมพิธี
เจ้าทั้งเจ็ดคนก็โตเป็นสาวกันหมดแล้ว ถึงเวลาเลือกคู่แต่งงานกันสักที ส่วนเขยคนใดที่มีความสามารถข้าจะยกสมบัติให้ ลูกๆของข้า เจ้าได้คู่แล้วหรือยัง
ได้แล้วเพคะ
แล้วเจ้าล่ะ รจนา ได้คู่แล้วหรือยัง
เสด็จพ่อเพคะ หม่อมฉันไม่ปรารถนาเจ้าชายองค์ใดเลยเพคะ
โอ้ย ลูกสาวข้า เรื่องมากเหมือนแม่มันมีผิด ชาตินี้จะได้มีผัวเขาบ้างหรือไม่
โอ้เจ้าง้อร้อนแรงจะออกจากป่า มุ่งสู่ภาระเพื่อเสี่ยงคู่จากลูกเจ้าเมืองเรื่องเลือทอง ทาง เจ็ดธิดา ดังนางฟ้า แข่งกับบรรดาเจ้าชายร้อยหัวเมือง คิดไปแล้วช่างเป็นเรื่องน่าขำ แต่แล้วดังเทวดาท่านปั้นแต่ง เจ้าหญิงทั้งหกได้คู่สมใจเหลือคนสุดท้องแม่รจนาชายไม่มองเจ้าชายแต่เห็นเงาะเป็นทองเสียงมาไล่เพื่อฝากชีวิตคงเป็นฟ้าลิขิตให้เกิดมาเพื่อได้เป็นคู่ครองข้างนอกไม่สวยแต่ข้างในเป็นทองถึงใครไม่มอง แต่ฉัน จะมองรจนา
เจ้าชายมีตั้งหลายคนให้เจ้าเลือก เจ้าดันไม่เลือก เจ้าไปเลือกไอ้เงาะป่าบ้าไม่นั่นถ้างั้นพวกเจ้าก็พากันออกจากเมืองของข้าไปซะ
ใจเย็นก่อนนะเพคะเสด็จพี่
แม่วรภา เจ้าจะให้พี่ใจเย็นได้อย่างไร ดูบรรดาลูกสาวของเราสิ ได้ลูกเขยดีกันหมด แต่น้องลองมองดูเจ้ารจนาสิฮึมข้าไม่อยากจะพูด
น้องรู้เพคะ แต่น้องเคารพการตัดสินใจของลูก
ขอบคุณเพคะเสด็จแม่ที่เข้าใจลูก ถ้าเสด็จพ่อไม่เข้าใจ ลูกก็จะออกไปตามที่เสด็จพ่อปรารถนา
ถ้าเจ้าจะปีกกล้าขาแข็งปานนี้ ดี ก็ออกไปจากวังของข้า
พี่ร้อนพี่จะถอดแล้วนะน้องรจนา
แต่นี่มันกลางวันแสกๆนะท่านพี่
แล้วอย่างไรเล่าก็พี่ร้อน
มันจะดีหรอเพคะ ถ้าผู้ใดมาเห็นมันจะตกกระจายเอานะเพคะ
ไม่เป็นไรดอก ผู้ใดจะมาเห็นกันเล่าก็พี่จะถอดแล้วนะ
อย่าเพคะท่านพี่
เดินหน้าเอาแล้วนะ
อย่า
โอ้ยเจ้าจะอะไรกันนักกันหนาพี่แค่จะถอดรูปเงาะ
ก็น้องห่วงนี่เพคะ ช่างมันเถอะน้องหิว
ผลไม้แล้วหมดแล้วพี่จะออกไปหามาเพิ่ม
น้องมีวิธีเพคะ บอกเลยว่า
กินเลิศละดีเลยล่ะ
โอเค เดี๋ยวพี่ออกไปหาปลาก่อนรออยู่ที่เรือนนะธิดาคนสวยของพี่
เฮ้ยโทรหาเสด็จพ่อดีกว่า แต่ถ้าโทรไปขอตรงๆ ท่านพ่อคงไม่ให้เรา งั้นเราต้องมีแผน
เดี๋ยวออนเงินที่น้องนะสามร้อยทู
โอ้ยแดดร้อนจังวันนี้ข้าจะจับปลากลับไปให้น้องรจนาได้ไหมวะแต่ช่างมันไม่ได้ก็ต้องได้เหรอวะเดี๋ยวดูสิตรงนี้จะมีปลาไหมนะตรงไหนนะ
โอ๊ยแดดร้อนอะไรเช่นนี้ ข้าไปหาเดินเล่นอะไรที่ริมน้ำดีกว่าเผื่อจะมีอะไรทำให้ข้าชื่นใจบ้าง ขอโทษเพคะข้าไม่ได้ตั้งใจ
ไม่เป็นไรเจ้าเป็นอะไรไหม
ข้าไม่เป็นไรเพคะว่าแต่เจ้าชื่ออะไร
ข้าชื่อสังทองแล้วเจ้า
ข้าชื่อสมุทรนาลี
ท่านพี่หิวข้าวหรือยังเพคะ ท่านพี่
น้องรจนามันไม่ใช่
ข้าไม่ฟัง
นี่เจ้าเป็นผัวนางรจนางั้นหรือ
เจ้ารู้จักน้องรจนาด้วยเหรอ
น้อยนางสมุทรนารี
รจนา รจนาลูกพ่อเป็นอย่างไรบ้าง
เสด็จพ่อเพคะ ก็ดูนางสมุทรนารีสิคะ นางมาแย่งสวามีของข้า
นี่พวกเจ้าบ้าไปแล้วหรือไงกันมาแย่งไอ้เงาะป่าบ้าใบนั่นนะ
ไหนเพคะไหนง้อป่าบ้าใบข้าเห็นแต่พ่อรูปงามท่านนี้
โอ้ อย่าบอกนะว่าเจ้าคือ
ขอรับข้าเอง
โธ่ ลูกเขยของข้า กับวังข้ามา
เสด็จพ่ออย่ามาตีสองหน้า ข้าไม่ชอบ แล้วข้าก็จะไม่กลับวังเพคะ
ทำไมกันล่ะลูกเจ้าเป็นอะไรไป
เสด็จพ่อเพคะ ลูกเลือกเขาเพราะความดีเหนือรูปลักษณ์เลือกด้วยใจไม่ใช่ด้วยตา อย่างน้อยลูกก็รักเดียวใจเดียวไม่สองใจเหมือนนางวันทอง
อีกหนึ่งหญิงผู้ถูกตัดสินด้วยปากคน วันทองสองใจ เธอคือหญิงผู้รักเดียวที่ต้องแบกรับรักสองใจจนสุดทาง เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อนั้นโปรดติดตามต่อ
เดี๋ยวออนเงินที่น้องนะสามร้อยทู
ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทข้าพเจ้าขุนช้างได้ยินว่าขุนแผนหมิ่นเบื้องพระบาทมัวหลงหญิงมิได้ไฟในราชกิจเกรงขุนแผนจะเป็นภัยข้าขอเสนอส่งเขาไปรบ
ดีละจัดกองทัพให้ขุนแผนยกไปรบถ้าชนะกลับมาจะเลื่อนยศให้สมควร
รักรักของแท้
ทำไม ที่ตรงนั้นน่ะมันควรเป็นของข้าไม่ใช่หรือ
วันทองเจ้าแก้วตาพี่ที่แนบใจ แม้ฟ้าดินจะเปลี่ยนไปพี่ก็ไม่คลาดคลึงเจ้าพรุ่งนี้พี่ต้องไปรบรับราชการ
จะไปศึกกี่คราขออย่าห่างหัวใจกันจะรอพี่ตรงนี้ไม่เปลี่ยนผันขอเพียงพี่กลับมาอย่าพาใครมาอีกคน
สัญญารักเดียวมิแปรผัน
สองปีผ่านไป
ไฉนขุนแผนไปศึกไม่เขียนข่าวหรือว่าฆ่าชีวิตเสียแล้ว
แม่เอ๋ยข้าได้ข่าวจากทหารเมืองเหนือว่าขุนแผนพ่ายศึกดับสิ้นกลางสมรภูมิแม่ปล่อยให้วันทองเป็นม่ายรับราชบาททุกสิ่งหรือถ้าแต่งกับข้าจะได้อยู่ร่มเย็นปลอดภัย
ข้าทำเพื่อลูกแม้ใจนางจะยังรักแผนแต่ถ้าหากเป็นทางเดียวที่ช่วยลูกข้าก็จำยอม
ขุนช้างอย่ามาอ้างบุญคุณหรือข่าวลือใจฉันไม่ใช่ของซื้อไม่มีวันเป็นของเจ้า
เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจ ไม่ได้
แม่จ๊ะแม่จ้าแม่ไม่ต้องร้องแม่มาอยู่กับฉันที่จ๊ะแม่วันทองถึงคนรักเก่าเขาจะไม่เอาแม่แต่ไอ้ช้างคนนี้นี่แหละที่เอาแน่เรื่องปากเรื่องท้องบอกเลยไม่มีอดแต่แม่มาอยู่กับฉันสิ่งเงินทองไม่มีหมดทุกคนจะล้านแต่ว่าบ้านจะรวยและใส่ทองเส้นช่วยดูด้วยที่เส้นใหญ่มาอยู่กับฉันเถิดนะจ๊ะแม่จ้าไอ้ช้างพ่อสัญญาว่าจะไม่มีเมียใหม่
หนึ่งปีผ่านไป
วันทองพี่กลับมาแล้วของชัย
แล้วคำสัญญารักเดียวของพี่เล่าอย่าคิดว่าข้าจะยอมให้ใครมาแย่งรักที่ข้ารอมานาน
คิดจะเทียบเคียงกู อยากเป็นแม่หญิงของคุณพี่เด็กจนตัวซีดตัวสั่น มันต้องเจอแบบนี้ถึงจะสาสม
พ่อแม่แกเป็นแรนสกอยแกจะเป็นผู้ดีของฉันได้ไง โอ๊ยผู้ดีตายแหละยืนแหกปากหน้าลาคนเขาเนี่ย
หากอยู่ด้วยกันไม่ได้ก็แยกกันอยู่จะดีกว่า
เวลาผ่านไปหลายปีลูกของนางวันทองกับขุนแผนได้เติบโตขึ้นแต่ทว่าจมื่นวัยวรนาถได้ไปอยู่กับคุณปู่ตั้งแต่เยาว์วัยจึงทำให้คิดถึงแม่
ท่านแม่ท่านอยู่ไหม
วัยแม่คิดถึงเจ้ายิ่งนัก
กลับมาอยู่กับข้าเถิดตอนนี้ข้ามีทุกอย่างพร้อมแล้วกลับกับข้าเถิดท่านแม่
ทั้งสองแม่ลูกได้หนีออกจากเรือนของขุนช้าง ขุนช้างทราบข่าวจึงเกิดความไม่พอใจได้เข้าถวายฎีกาแก่พระพันวษา
วันทองเจ้าจงกล่าวมาเถิดจะเลือกใครเป็นคู่ครองระหว่างขุนแผนหรือขุนช้างจะให้เป็นข้อเด็ดขาด
วันทองมิเห็นหรือว่าข้าเสี่ยงชีวิตเพื่อเจ้ามากเพียงใด ลูกเราก็มีด้วยกัน จะทอดทิ้งได้หรือ
แต่ใครกันเล่าที่อยู่กับเจ้าในยามยาก แม้ไร้ใจ แต่ข้าก็มีทรัพย์ มีฐานะ พอจะเลี้ยงดูเจ้าให้อยู่สุขสบาย
ข้าไม่ใช่ของเล่นใคร รักหรือไม่รักล้วนถูกกล่าวหาว่าสองใจ แต่ใครจะเข้าใจข้าบ้าง ขุนแผน เจ้าเคยทิ้งข้า ขุนช้าง เจ้าบังคับข้า ข้าถามหน่อยเถิด โลกนี้ผู้หญิงเลือกได้หรือไม่
วันทองเจ้าขัดคำสั่งข้า
แต่หากต้องเลือก ข้าขอเลือกอิสรภาพแม้จะถึงแก่ความตาย
วันทอง วันทองของพี่
งั้นย่อมได้ ทหารเจ้านำตัวไปประหารติดหัวประจาน
ได้โปรดอย่าประหารท่านแม่ข้า
กษัตริย์ไม่คืนคำ
ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรัก
เกิดเป็นหญิงใครว่ามีสิทธิ์เลือก ใจจะเผือกก็ถูกด่าว่าไหลหลง รักทั้งสองแต่โลกไม่เข้าใจตรง สุดท้ายจบตรงคมดาบลงกลางใจ
ฉันยอมสองใจเพราะรักเธอ
ครั้นนางวันทองวางวายลาลับโลก เสียงร่ำไห้ยังคงก้องในแผ่นดิน ความรัก ความทุกข์ ของนางเป็นตำนานจารึกไว้ไม่รู้เลือน แต่เมื่อดวงจันทร์ดวงหนึ่งลับไป ดวงใหม่ก็โผล่พ้นขอบฟ้า ณ เมืองพิจิตร แผ่นดินอันสงบสุข กลับต้องสั่นคลอนด้วยอสรพิษใต้น้ำ เรื่องราวของชายผู้กล้า ไกรทองจึงได้เริ่มต้นขึ้น
เมืองพิจิตร เมืองที่สงบร่มเย็น มีบ้านหลังใหญ่ เจ้าของบ้านเป็นเศรษฐีของเมืองพิจิตร มีลูกสาวแสนสวยถึงสองคน
กินเลิศละดีเลยล่ะ
เอ้ยงามอง งามสอง เออ
ท่านพ่อท่านแม่เจ้าขา ลูกและน้องขอออกไปเล่นน้ำที่ท่าน้ำนะเจ้าคะ
อย่าไปเล่นนานนะลูกๆ
โอเคค่ะคุณแดด
พี่ตะเภาแก้ว วันนี้อากาศสดชื่นยิ่งนัก พี่ลงมาเล่นน้ำกับข้าสิ
น้องตะเภาทอง น้องรีบร้อนเสียจริง พี่กลัวว่าน้องจะจมน้ำไปเสียก่อนที่พวกเราจะได้เล่นน้ำกันนะสิ
ผู้หญิงคนนั้นช่างสวยเหลือเกิน จับไปทำเมียดีกว่า
ตะเภาทองน้องรู้สึกเหมือนอะไรอยู่ใต้น้ำไหม
หรือว่า จะเป็น
ชาววันกุมพี่จระเข้แสนดีอยู่ในถ้ำทารา มีเมียหนึ่งคนนวลน้องหน้ามนคืนนี้ไม่มา วัด
ท่านพ่อท่านแม่ น้องตะเภาทอง ถูกจระเข้คาบไปนานแล้วเจ้าค่ะ
พวกเจ้าไปบอกให้ทั่วๆว่าผู้ใดที่สามารถปราบจระเข้ตัวนั้นได้ข้าจะตบรางวัลให้อย่างงาม
เจ้าเป็นใคร ที่นี่ที่ไหน
ที่ไหนแค่ที่รักหรือเปล่า
เจ๊แต่งตัวอะไรเนี่ย
นี่เหรอเขาเรียกว่าข้อกาลาย
จระเข้ ตายแล้วอย่างเจ๊เนี่ยเดี๋ยวนี้เจ๊ไม่ได้ตัวใหญ่แบบเมื่อก่อนเจ๊ผอมลงไปได้แค่ไม่ได้หรอกเต็มที่ก็ได้แค่เหี้ย
ทุกคนครับ เซอร์ไพรส์
นี่ตะเภาทองเป็นเมียพี่อีกคน
แย่แล้วเธอกล้าได้ยังไง สามัญชนอย่างเธอไม่เหมาะกับที่นี่หรอก
ที่นี่เขามีแต่คนสวยอยู่กัน
สวยกี่โมง ตีหนึ่งเหรอ ตีสองเหรอ ตีสามเหรอตีห้าเหรอหกโมงเหรอเจ็ดโมงเหรอแปดโมงเหรอไม่สวยเลยไม่สวยสักโมงจบ
เสียเซลล์ไหมบอกตรงๆว่า ไม่ระวังตัวไว้เถอะ แก่ๆแบบนี้กูตบคว่ำมาหลายคนละ
งง งงเป็นไก่ตาแตกเลย <laughs> ไอ้พวกนี้ดิ
ข้าไก่ทองจะมาเอาตัวนางตะเภาทองคืน
โอ้ย โอ้ย ตายสูตาย
นี่เมียของข้า
เราโดนมันแม่มดสะกดพลังนาทีนั้นฉันรักเธอทันใด
ฉันจะทนไม่ไหวแล้วมาสู้กันเลยดีกว่า
ขอบคุณนะคะท่านพี่ที่ช่วยข้าจากไอ้จระเข้นั่น
ไม่เป็นไร
ตะเภาทอง ข้ายินดีจะช่วยเจ้า ข้ารักเจ้านะตะเภาทอง
ข้าก็รักท่านเช่นกัน พี่ไกรทอง
หรือพระจันทร์ ที่ไกลมากกว่ากันใจ ฉันเพ้อ
ตะเภาทอง น้องเป็นยังไงบ้าง
น้องไม่เป็นอะไรค่ะ
ในที่สุดเจ้าก็ช่วยลูกของข้าได้ ข้าขอยกตะเภาทองลูกสาวของข้าให้เป็นเมียของเจ้าในไกรทอง ส่วนเจ้าจระเข้เจ้าช่วยข้ายกขึ้นเรือนที ข้าจะเอาไปทำแซนด์วิชขาย ดูท่าทางแล้วน่าจะขายดี เนื้อน่าจะอร่อย
ครั้นไกรทองปราบจระเข้ได้สิ้นภัย เมืองพิจิตรกลับมาสงบสุขอีกครา แต่ใต้ฟ้าแผ่นดินใหญ่ ยังมีภัยร้ายเกินคาด ณ ชายฝั่งแว่นแคว้นแดนท้องสมุทร ยังมีเรื่องราวของเจ้าชายผู้เป่าขลุ่ยกล่อมใจ ผู้ออกเดินทางตามโชคชะตา นำพาตำนานให้เริ่มต้น
สาธุสาธา ขอนอบน้อมแด่เรื่องราวในกาลก่อน แต่ครั้งโบราณกาลมีพระโอรสชื่อพระอภัยมณี เรียนเป่าขลุ่ยแทนการรบ ถูกขับไล่ออกจากวัง ต้องพเนจรไปพบผีเสื้อสมุทรและเกิดเรื่องราวมากมาย
หืมกลิ่นอะไรหอมเหลือเกินหอมเหมือนกลิ่นแซนด์วิชเลย ลักพาตัวแม่งเลย
ตปัจชเยอปติเทเทนาอปัตติยาอปติเทเทกุอปัตติโทอปติกุกุกุอปัจชเย
อุ้ย ไม่ได้สิ ถ้าเขาเห็นรูปร่างเราแบบนี้ ไม่ได้ไม่ได้
โอมเสน่ห์เมตตาจงเกิดแก่ฉัน หญิงสาวนับร้อยนับพันก็อย่าได้ แล เ
แบบนี้แหละถึงจะถูกต้อง
เจ้าเป็นใคร แล้วที่นี่ที่ไหน
ข้าชื่อสมุทรนารี และนี่คือถ้ำของข้า
เจ้าช่างสวยเหลือเกิน
พระอภัยมณีและนางสมุทรวารีได้อยู่กินกันนานเท่านาน จนถึงขณะหนึ่ง ที่พระอภัยมณีกำลังหลับ นางยักษ์เกิดรู้สึกหิว จึงได้ออกไปนอกถ้ำแต่ในขณะนั้นเอง พระอภัยมณีดันเห็นร่างที่แท้จริงของนางยักษ์ทำให้จึงคิดหาทางหนีออกจากถ้ำนะคะคุณเดเดีย
อยากจะอยู่กับผู้คนบนดิน อยากจะยนยินคนเต้นรำอย่างไรเนาะเดินคลีคลอบนสองเรียกอะไรนะ อ๋อ เท้า
มันจ้าซะเหลือเกินแม่แสงไฟมันแทงเข้าไปในตา
ตกลมรักเป็นอย่างนี้เสี้ยววินาที
ทะเลยังมีเขาแต่ในใจพี่มีแต่น้องนะ โอ้เธอหวานเจี๊ยบ
ถ้ารถตอบถอยเจ้าอย่าน้อยใจนักเมรีเฮือเป็นยักษ์จากอยู่จะไหนพี่เป็นมนุษย์หรือจะมาฉุดดวงใจน้องจงกลับไป เสียเถิดนาง
ท่านพี่นางนี่มันเป็นใคร
ดูตาเปล่าเนี่ยดูเหมือนกระเทยมาก แล้วดูเหมือนใส่วิกด้วยสีผมอะ ไม่ได้ช่วยน้องเลย
อะไรนะทำไมต้องมาแย่งสามีคนอื่นด้วยเนี่ย
เนี่ยน่ะเหรอ นพนภา
พี่ต้องเลือกแล้วนะคะว่าระหว่างคนสวยอย่างน้องกับนางยักษ์เนี่ยพี่จะเลือกใคร
ไม่ได้ท่านพี่ท่านพี่ต้องเลือกฉันสิ
ไม่พี่ต้องเลือกฉันฉันช่วยพี่นะ
ฉันเจอพี่ก่อนนางนี่อีกนะ
เราก็เท่ซะด้วยอ่ะ อย่างนี้ก็ลำบากก็ว้าวุ่นเลยบางทีแบบไปเจอสาวสวยๆมากรี๊ดกร๊าดอะไรอย่างเงี้ยเธอ
โอ้ยแอคเหลือเกิน มึงจะแอคอะไรนะ
เจ้ากลับไปซะเถอะนะ
ไม่
เราเป็นมนุษย์เจ้าเป็นยักษ์เราสองคนอยู่ร่วมโลกกันไม่ได้หรอก
ไม่ ถ้าพี่ไม่กลับลูกไม่กลับฉันจะฆ่าให้ตายหมด
โอ้โหถ้าเจ้าไม่กลับเจ้าต้องเจอดีแน่ ไอ้ผีเสื้ออย่าหาว่าข้าใจร้ายกันแล้วกันนะ ถ้าเจ้าไม่กลับเจ้าต้องเจอ
พี่กลับไปกับฉันเถอะ
แม่เป็นยักษ์ต่ำต้อยด้อยศักดิ์ศรีแต่รักพ่อคนดีหมดทั้งใจถึงพ่อหลอกแม่ช้ำระกำใน แม่ก็ไม่โกรธได้หรอกพ่อคุณ แม่มันยักษ์ใจคนไม่ทนไหว รักจนตายก็ยังรักไม่เคยวิ่ง แม่ขอลาไปไกลสุดทางบุญแต่ใจแม่ยังหนุนอยู่ข้างเธอ เมื่อพระอภัยมณีปิดตำนานแห่งท้องสมุทรด้วยบทเพลงแห่งขลุ่ยและทางรักอันเล้นไกล โลกก็ยังหมุนไปไม่รู้หยุดในอีกฟากหนึ่งแห่งชวาเจ้าเมืองดาหาผู้เปี่ยมด้วยศักดิ์ศรีและเกียรติศักดิ์ จักบังเกิดเรื่องราวรักและรบระหว่างอิเหนากับบุษบาตำนานบทใหม่แห่งใจนักรบและหัวใจที่ไม่อาจห้าม
เรื่องราวสับสนในความรัก ระหว่างหนึ่งหญิงสองชาย จากนิทานปัญญีของชาวชวา สู่วรรณคดีไทย อันเลื่องชื่อบุษบาเสียงเทียน องค์พระพุทธ ตัวข้า บุษบาขอกราบวิงวอน ข้า สวดมนต์ขอ พระพรวิงวอนให้ หาไทยระเด่นปราณี รักอยากเลือกแฟง ดังแสงเทียนรัตรี ขอ องค์ระเด่นมนตรีโปรดมีจิตนึกเมตตา แม้นจะได้ข้างใดแน่ ให้ประจักษ์แท้จงหนักหนา แม้นจะได้ข้างระตูจรกา ให้เทียนพี่ยานั้นดับไป ขอเทียนที่เสียงทายดลให้คนรักข้า รักเพียงแต่บุษบา ดังข้านี้ ตั้งใจ
ไม้นี้ช่างงามนัก แต่ใต้ดอกที่งดงามคือคำสาปแห่งรักที่มิอาจเลี่ยงได้
อีเหนารักร้าวจบคราวหนึ่ง ไฟยังซึ้งเผาใจไม่สิ้นหวัง ดอกกุหลาบผลิบานในภวังค์ มัทนาเริ่มฝังรักอีกครา
ในอีกหนึ่งหญิงงามกลายเป็นดอกกุหลาบสีทองเพราะกรรมแห่งความรัก มัทนาผู้ถูกสาป
มัทนา เหตุใดเจ้าจึงไม่เปิดใจให้ข้า ข้ารักเจ้าจากใจจริง
ท่านสุเทพ รักแท้คือการเรียกร้อง ข้ายังไม่รู้จักหัวใจตนดีพอ จะมอบความรักให้ใครได้อย่างไร
เจ้าทำลายใจข้า เมื่อรักไม่เป็นรัก จงกลายเป็นสิ่งไร้ใจเถิด
หากรักข้าจริง ไยต้องสาปข้าด้วยความโกรธ
มัทนะคทาก็ได้ตกลงมายังโลกมนุษย์
ดอกไม้แห่งคำสาป เจ้าช่างงามยิ่งนัก ความงามที่ไร้ใจ เปรียบด้วยคมหนาม
เจ้าเริ่มเห็นความจริงแล้วมัทนา มิใช่เพียงตาที่วัดค่าของใคร แต่เป็นใจที่รับรู้ที่บอกความ เจ้าจำได้หรือไม่ว่าทำไมจึงต้องลงมาสู่โลกนี้
ข้าเคยบ่ายเบี่ยงความรักจากชายคนหนึ่ง เพราะเขาไม่ได้รูปงามดั่งใจ ทั้งที่จิตใจเขามั่นคง
แต่เจ้ามีโอกาสแล้วมัทนา การชดใช้มิใช่โทษทัณฑ์ หากแต่คือพร เจ้าได้สัมผัสโลก ความทุกข์ และความว่างเปล่า จะได้เรียนรู้คุณค่าของใจที่แท้จริง
สบตาเธอคนนี้ ไม่รู้ฉันเป็นอย่างไร
เจ้าเป็นใครกัน หรือนางฟ้าจากวิมานใด จึงมีรูปงามคล้ายกุหลาบเช่นนี้
หม่อมฉันไม่ใช่นางฟ้าหรือนางใดเพคะ หากพระองค์หลงใหลเพียงรูปเงา หม่อมฉันเกรงว่าพระองค์จะผิดหวัง
งามละมุนดั่งบุปผากลางนภา กลีบกุหลาบแย้มยิ้มเมื่อยามหา สีสดใสไรแก้มแย้มเมตตา งามหนักหนาหญิงใดไม่เทียมทัน
พระองค์กล่าวเหมือนรู้ใจหม่อมฉัน ข้าเคยหลงใหลแค่เพียงภายนอก แต่บัดนี้ข้าเพิ่งเข้าใจว่ารักแท้มิได้วัดจากตา หากจากใจที่ไม่ทอดทิ้ง
เช่นนั้นจงให้ข้าเป็นผู้ครองใจเจ้า ไม่ว่าที่ผ่านมาเจ้าเคยเป็นใคร ข้าขอเพียงโอกาสรักเจ้าด้วยใจบริสุทธิ์
หากนี่คือพรจากฟ้า ข้ายอมรับด้วยความซาบซึ้ง ขอเพียงพระองค์ไม่ทอดทิ้ง